ปภ.เผย 4 จังหวัดอ่วม ผลมาจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก เร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้ว ปภ.รายงานเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และวาตภัย ในพื้นที่ 4 จังหวัด เร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยด่วน วันที่ 10 ตุลาคม ปี 2563 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือปภ.รายงานเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และวาตภัย ในพื้นที่ 4 จังหวัด ได้แก่ นครราชสีมา สระแก้ว กาญจนบุรี และชัยนาท รวมแล้วได้ 17 อำเภอ 36 ตำบล 93 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ 479 ครัวเรือน ขณะนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต สถานการณ์ภาพรวมตอนนี้คลี่คลายแล้ว เหลือเพียงจังหวัดนครราชสีมา ระดับน้ำยังคงทรงตัว ซึ่งปภ.ได้ร่วมกับหน่วยทหาร จังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งสำรวจความเสียหาย และให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยเร็ว กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รายงานจากอิทธิพลพายุระดับ 2 หรือพายุดีเปรสชันประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม ปี 2563 ถึงปัจจุบัน ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และวาตภัย ในพื้นที่ 4 จังหวัด ได้แก่ นครราชสีมา สระแก้ว กาญจนบุรี ชัยนาท รวม 17 อำเภอ 36 ตำบล 93 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ 479 ครัวเรือน ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต นครราชสีมา เกิดฝนตกต่อเนื่อง ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทำให้น้ำไหลหลากเข้าท่วมในพื้นที่ 10 อำเภอ คือ อำเภอปากช่อง อำเภอนครราชสีมา อำเภอปักธงชัย อำเภอโนนสูง อำเภอชุมพวง อำเภอห้วยแถลง อำเภอทะเมนชัย อำเภอพิมาย อำเภอจักราช และอำเภอวังน้ำเขียว รวม 22 ตำบล 62 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ 444 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรคาดว่าจะได้รับผลกระทบ 1,950 ไร่ ปัจจุบันณวันนี้ ฝนหยุดตก ระดับน้ำทรงตัว สระแก้ว เกิดฝนตกต่อเนื่อง ทำให้น้ำไหลหลาก เข้าท่วมพื้นที่ 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอวังสมบูรณ์ อำเภอคลองหาด และอำเภอวังน้ำเย็น รวม 6 ตำบล 13 หมู่บ้าน บ้านประชาชนได้รับผลกระทบ 7 ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว กาญจนบุรีเกิดฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่ทำให้น้ำไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ในอำเภอท่ามะกา รวม 2 ตำบล 4 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ 12 ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว ชัยนาทเกิดวาตภัยในพื้นที่อำเภอสรรบุรี รวม 1 ตำบล 1 หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย 2 หลังคาเรือน เสาไฟฟ้าล้ม 2 ต้น กาญจนบุรีเกิดวาตภัยในพื้นที่ 2 อำเภอ ได้แก่ อำเภอพนมทวน และอำเภอศรีสวัสดิ์ รวม 5 ตำบล 13 หมู่บ้าน บ้านเรือนได้รับความเสียหาย 14 หลัง ทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ร่วมกับจังหวัด หน่วยทหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ และให้การช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยแล้ว โดยแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภค และวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ซ่อมแซมบ้านเรือนแก่ผู้ประสบภัย รวมถึงจัดเจ้าหน้าที่ที่สำรวจและประเมินความเสียหาย เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง ทั้งการชดเชยความเสียหายของบ้านเรือน เป็นวัสดุก่อสร้าง หรือจ่ายเงินช่วยเหลือตามความเหมาะสม ทั้งนี้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์นี้สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ทางสายด่วนนิรภัย 1784 ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อประสานให้การช่วยเหลือโดยด่วนต่อไป เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็มสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ